นุ่น วรนุชเฉลยสาเหตุไร้เงาต๊อด ปิติร่วมฉลองวันเกิด สี่สิบสอง ปี เพิ่งผ่านพ้นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบสอง ปีไปหยกๆ สำหรับนางเอกตัวแม่สาวนุ่น วรนุช ซึ่งในวันคล้ายวันเกิดช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา กลับไม่มีภาพหรือโมเมนต์ที่สาวนุ่นฉลองหวานๆกับคุณสามีอย่างต๊อด ปิติเลย มีแต่โมเมนต์ที่อยู่กับก๊วนเพื่อน ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้สาวนุ่นอธิบายว่าเป็นเพราะคุณสามีติดโควิด จึงต้องใช้เวลากับเพื่อนๆแทนวันเกิดก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ เป็นอีกปีหนึ่งที่ตัวเลขเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังใช้ชีวิตทำทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่ได้คิดว่าวันเกิดแล้วจะทำอะไรให้กับตัวเองบ้าง เป็นวันที่ได้อยู่กับเพื่อนๆ คุณสามีเขาเป็นโควิด สิบเก้า ค่ะ เซอร์ไพรส์มาก ก็เลยอยู่กับเพื่อนๆค่ะ ไม่มีส่งของขวัญค่ะ ปกติทานข้าวกับครอบครัวค่ะ ปีนี้ก็ทานกับเพื่อนๆค่ะ ไม่มีขอของขวัญ ไม่เคย request เลยค่ะ ให้อะไรก็รับหมดถามว่าได้ชิ้นใหญ่ไปแล้วหรือเปล่า ไม่ต้องบอกก็ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com